ร่วมสนับสนุนรายการโดยเอนไซม์ว่างเหวียนเป่า สารปรับปรุงดินกอแก้วโกแคสวัน อาหารเสริมพืชชนิดน้ำกอแก้วโกแคสวัน สารเพิ่มประสิทธิภาพปรับปรุงดินซิลิคอนไฟ70 ครับกลับเข้ามาสู่ในช่วงที่ 2 ของรายการครับในช่วงของอาวุธความสำเร็จ ซึ่งวันนี้เราพูดคุยกันเรื่องราวของความเพียรตัวอย่างอันงดงามของชีวิตช่วงที่แล้วนะครับท่านทัชกรได้ให้เรื่องราวมุมมองความคิดนะครับของตัวเองกับภาพของพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านทั้งสองพระองค์เป็นอย่างดี ซึ่งช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อว่า แล้วสติปัญญาที่ได้จากเรื่องราวตรงนั้นนำพาให้ชีวิตของทัชกรเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ในเรื่องของที่เรามองภาพเหมือนอย่างถ้าเปรียบบอกว่าท่านเป็นเหมือนพ่อ
ครับ
ในสิ่งที่เราสอนลูกเดิน
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็น สิ่งที่ท่านตรากรรมมาทั้งชีวิตเนี่ย
ฮะ
แล้วก็ สามารถยังผลในสิ่งที่ท่านทำเนี่ยทำให้ประสบความสำเร็จมากมายนะครับในสิ่งที่เราทำในชีวิตของเราเนี่ย
ฮะ
นะถ้าเปรียบเทียบกับที่ท่านทำถือว่าน้อยมากแต่สิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้ได้
ครับ อืม
นะแล้วเมื่อว่าเราเรียนรู้ทันกันได้
อืม
ในเรื่องของการอย่างที่ท่านทรงสอนไว้เราสามารถหารู้ได้อย่างทั่วไป
อืม ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็น38คำประโยคที่ท่านสอน
ฮะ
นะครับหนึ่งในนั้นที่ผมแบบจำอย่างในใจเลย
ครับ
แล้วเราก็เอามาใช้เลย
ครับ
นะครับก็คือว่าท่านสอนว่าเวลาเรากราบพระ
อืม
หลายๆคนเนี่ยหลงทาง
หลงทาง
ก็คือว่าในจิตใจของเราเนี่ย
นะฮะ
บางทีเราอาจจะแบบว่ามีเขาเรียกว่ามีโมหะ
อืม
ในจิตใจภาษาพระท่านเรียกว่ามีอวิชชามีนิวรณ์ห้า
อืมแปลเป็นไทยคือยังไง
จิต แปลเป็นไทยหมายถึงว่านิวรณ์ห้าเนี่ยหมายถึงว่าในจิตใจเราเนี่ย
ครับ
ความขุ่นมัว ซึ่งเราจิตใจเราเนี่ยแทนที่เราจะหายใจเข้าออกและปล่อยวางเหมือนพระ
อืม ครับ
และทำให้จิตใจมีความโปร่งโล่งแล้วก็มีสติปัญญา
ครับ
แต่จิตใจเราเนี่ยไปยึดปะทะ อารมณ์
อ๋อ
ธรรมทั้งปวงคือสิ่งที่เห็นสิ่งที่รู้สิ่งที่ได้ยินทั้งปวงแล้วไปปะทะเป็นอารมณ์ถ้าเรียกอารมณ์แห่งนิวรณ์ห้าบางทีแบบว่าอาจจะอารมณ์แห่งความ
ฮะ
รักใคร่
อืม
ความโกรธความเกลียด
อืม
ความแบบว่าฟุ้งซ่านอารมณ์
ครับ
ที่ทำให้เราแบบว่าไม่มีสติสตัง
ครับ
ถูกไหมครับ
ฮะ
และเป็นอารมณ์ที่ โลภแล้วก็โลภในเรื่องของการเลือกที่รักมักที่ชัง
อื
กลายเป็นโกรธคนนั้น
ม ครับ
นะไม่ซื่อตรงกับคนนี้
อืม
จิตใจที่แบบว่ามันเขาเรียกว่ามีนิวรณ์ห้า
ครับ
นะครับซึ่งจะทำให้จิตใจเนี้ย ในพระท่านเรียกว่าอวิชชา มันจะมีแบบว่าความไม่รู้จริง
อืม ครับ
นะครับไอ้ตรงนั้นแหละที่ทำให้ไม่มีปัญญา
อื
ไม่มีสติ ไม่มีสติคือการมีตรึกตรองขึ้นมา
อืม
ว่าอันนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่
ครับ
จิตเราที่จะไปประคองแล้วก็ทำแต่ละสิ่งให้ถูกต้อง
อืม
แต่เมื่อเราไม่มี สติตรงนั้นเนี่ยเราจะทำไปเช่นเอ้ยนี่ลูกกู
อืม
อันนี้เป็นคนที่เรารัก
อืม
หรือเราได้ผลประโยชน์จากคนนี้มา
ครับ
มันจะเป็นไม่ใช่สติ
ครับ
มันจะไม่มีรู้สึกตัวมันจะเป็นไม่มีสัมปชัญญะ
อืม
แล้วมันทำด้วยความโง่เขลาไม่มีปัญญาที่จะมองว่าอันนั้นจะเกิดเหตุอะไร
ครับ
ในวันข้างหน้าหรือผลอะไร ที่จะตามมา
ฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความเพียรอย่างองค์ท่านสอน และเรามีจิตใจแบบว่าพอเพียงไม่ได้โลภโง่โทสัน
อือฮึ
พอเพียงในสิ่งที่ตนมี
ครับ
ถูกไหม
ฮะ
แล้วเราเจริญสติในการงานนั้นๆ
ครับ
เราก็จะมีความคิดความอ่าน
อืม
แล้วเราก็ไม่มีความโลภในเรื่องของอคติใดๆ
ครับ
มันก็จะเป็นสติและสัมปชัญญะคือคิดในเรื่องที่ ดี
ครับ
คิดในเรื่องกุศล
อืม
แต่ถ้าเรามีในเรื่องนิวรณ์หรือเรื่องอะไรที่ไม่ดีมันก็จะเป็นอกุศล
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นกุศล
อืม
อย่างเดียวภาษาง่ายๆของคนเราเรียกว่าด้านบวก
ครับ
เมื่อมีด้านบวกอย่างเดียว
ก็คิดบวก
เหมือนกับทางพระท่านบอกว่ากฎแห่งกรรม
อาฮะ
กรรมด้านบวกอย่างเดียวอะ
อา
คิดด้านบวกอย่างเดียวมันจะมีผลลบไหมครับ
อืมมันก็ไม่มีสิ
พูดด้านบวกอย่างเดียวมีผลลบไหมล่ะ
ไม่ต้องทะเลาะกันไม่ต้องมีความวุ่นวายไม่ต้องมีปัญหาด้วย
ด้านกายเนี่ยทำด้านบวกอย่างเดียวคือไม่ไป พาตัวเองไปเล่นการพนัน
ครับ
กายเนี่ย
อา
ไม่พาตัวเองไปลักขโมย
ครับ
ผลบวกอย่างเดียว
อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นผลแห่งการกระทำนั้นนะครับถ้าเราผ่านด้วยสติปัญญา
อืม
มันหมายถึงว่าคนเราส่วนใหญ่มองแต่เรื่องกายไง
ครับ
อีโก้ยึดมั่นตัวตนกายใหญ่แข็งแรง
อืม อืมครับ
หรือต้องแบบยอมรับตัวเองนะต้องแบบยกย่องตัวเองแต่เรายกย่องในเรื่องของจิตใจ
ครับ ครับ
เราไม่ยกย่องกายถ้าเรายกย่องกายนะเราจะไปข่มคนอื่น
อะฮะ อืม
เฮ้ยมึงต้อง กูใหญ่นะอะไรอย่างเงี้ยโทษที
อา ต้องมายอมเรานะอะไรอย่างงั้น
แต่ถ้าเรายกย่องทางใจ
ครับ
มันเป็นความสะอาดทางด้านจิตใจ
อือฮึ
มันความเจริญทางด้านจิตใจ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาใจเราเนี่ยยิ่งใหญ่
ครับ
ใจเราเจริญใจเราด้านบวกอย่างเดียว มันจะสะอาดไปหมดเลยครับ
ครับ
คำพูดก็สะอาด
อืม
คำพูดก็ตรงเพราะจิตใจเนี่ย
ครับ
ไม่ให้จิตใจโอนเอียน
อือฮึ
มันทำให้แบบว่ากายก็ตรง
ครับ
การงานก็ตรง
ครับ
นะมันจะถ้าเราสามารถที่จะพัฒนาข้างในได้
อืม
ไม่เหมือนคนอื่นที่มองแต่กายข้างนอก
อือฮึ
แต่เรามองข้างในนะ
ครับ
มันจะ เป็นขั้นของคนที่เห
อือฮึ
นือบุญ
อือฮึ
บุญคือเราพากายเราไปทำบุญนั่นคือขั้นเปลือก แต่ว่าขั้นของบุญนี่คือขั้นเหนือกว่าที่ท่านทำผมมองไปถึงองค์ท่าน
ครับ
คือท่านมีองค์บารมี
อืม
บารมีหมายถึงเหนือกว่าบุญ
อืม
ก็คือจิตใจนี่แหละเป็นตัวควบคุมเป็นจิตใจที่แบบว่าแทนที่จะโอนอ่อนไปในด้านของอคติ
ครับ ครับ
แต่จิตใจท่านตรงในเรื่องของบารมีเช่นสัจจะบารมี
อืม
คำพูดคำจาการกระทำ
ครับ
ปัญญาบารมีจิตใจนี่กล้าแกร่งเป็นปัญญาบารมี
อืม
เป็นขั้นที่เป็นบารมีไม่ใช่เป็นขั้นของบุญ ตอนช่วงที่ผมเคย ศึกษาในด้านของพลังจิต
ครับ
ในเรื่องของการที่จะกว่าจะตั้งจิตเป็นบารมีได้
อืม
ผมเคยใช้แต่งกลอยู่บทหนึ่ง
ครับ
ในเรื่องที่ทำให้ผมเนี่ย
ฮะ
สามารถยืนด้วยตัวเองได้
ครับ
เคยแต่งกลแล้วก็เป็นแบบไอ้เวลาผมเจอปัญหาหรืออะไรผมสามารถที่จะ นำเรื่องนี้มา
จำกลบทนั้นได้ไหมฮะ
อย่างเช่น บอกว่า หากวันนี้จะเหลือเพียงฉันคนหนึ่ง
ครับ ครับ
เป็นคนซึ่ง ยืนตระหง่านต้านลมฝน
ครับ
จะเป็นคนไขว่คว้าใจและกายตน ฝ่าคลื่นลมแห่งชีวิตพิชิตมาร
ครับ
นะมันมีอีกนะครับแต่อันนี้คือเป็นบทหนึ่งที่ผม
ฮะ
นำมากระตุ้น
ครับแล้ว
เขาเรียกเติมพลัง
ให้กับตัวเอง
ให้กับตัวเอง
ในการที่จะต่อสู้ในทุกๆเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของภาคธุรกิจเรื่องราวของปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับต้องบอกว่าท่านราชกรดูแลภาคธุรกิจของท่านในเชิงลึกและดูแลเป็นอย่างดีแล้วลงทุกขั้นตอนด้วยนะครับและนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างในการที่เราได้พูดคุยกันเรื่องราวของความเพียรตัวอย่างอันงดงามซึ่งต้องบอกว่าวันนี้หลายๆท่านชมรายการแล้วได้แง่คิดหลายมุมเลยและวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านราชกรมากนะครับที่มาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับ
ใช่ ใช่ ครับ
ความเพียรในวันนี้ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้ความรู้เรื่องราวต่างๆของพระราชกรณียกิจนะครับในการที่พระองค์ท่านนะครับทรงมีแนวความคิดอย่างไรในการที่จะทำประโยชน์ต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนและวันนี้เราได้เรียนรู้ความเพียรอันงดงามว่าเราจะต้องใช้ชีวิตอย่างไรบนโลกใบนี้นะครับโลกส่วนตัวแล้วเนี่ยโลกธุรกิจก็สามารถจะนำมาประยุกต์ใช้ด้วยกันเป็นอย่างดีด้วยครับและช่วงท้ายรายการแบบนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราครับบริษัท Go Cash Marketing จำกัดผลิตภัณฑ์ เอนไซม์ว่างเหวียนเป่าตา Go Cash ครับเครื่องสำอาง BSC และสถานที่ในการถ่ายทำสวยงามแบบนี้ครับ SCG Experience ครับเราพบกันใหม่ในคราวหน้าครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ